เดี๋ยวจะแช่เกลือไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือให้เขาคายน้ำออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสด้วยกันนะคะ นี่ตักออกมานะ จึ๊บ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็ อวดกระเทียมป่าที่เก็บมานะจากรอบที่แล้ว ล้างเสร็จแล้วก็สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะป้าอ้นจะลองทำกิมจิเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ไปเสาะหา พริก พริกเกาหลีนะคะ หาหลายร้านมากเลยนะคะ กว่าจะได้มาแล้วแถมได้ ถุงใหญ่ด้วยแล้วก็แพงด้วยนะคะ เนื่องจากป้าอ้นเพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ขอบอกสูตรนะคะ เพราะว่าป้าอ้นก็ตามดูเขามาจาก YouTube อีกทีค่ะ แล้วก็จะดูหลายช่องมากค่ะ มา มาปรับใช้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอมาชมและมาชิมตอนที่ป้าอ้นทำเสร็จแล้วดีกว่าค่ะ แล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ากิมจิที่ป้าอ้นทำมากับต้นกระเทียมป่าสวยๆเนี่ย รสชาติเขาจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนผสมหลักนอกจากจะมีกระเทียมป่าเป็น พระเอกของเขาแล้วนะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะ ผักกาดขาวเป็นนางเอกค่ะ อันนี้แช่เกลือไว้ก่อนแล้วนะคะ แช่เกลือไว้ให้เขานิ่มค่ะ หั่นผักเครื่องเคียงอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีแครอทกระเทียมป่า แล้วก็มี หัวไชเท้าที่เหลือนะคะ ที่เหลือจาก จากต้มน้ำซุปต้มก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวจะแช่เกลือไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือให้เขาคายน้ำออกมาค่ะ ระหว่างที่แช่น้ำเกลือก็จะไปทำไปจะไปกวนแป้งแล้วก็ทำน้ำซอสกันค่ะ ลืมสังเกตวัตถุดิบในครัวนะคะทุกคน ในครัวป้าอ้นมีแต่แป้งสาลีแบบหยาบนะคะ ก็เลยออกมาเป็นสีนี้ค่ะ เรามากวนจนสุกก่อนนะคะ ปั่นขิงหัวหอมสาลี่แล้วก็มีแอปเปิลลูกหนึ่งเทลงภาชนะใส่พริกผงเกาหลี น้ำปลา แป้งสาลีที่เราเคี่ยวไว้จนสุกแล้ว คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส ลืมบอกไปค่ะว่าป้าอ้นได้ใส่น้ำตาลลงไปตอนที่ปั่นเครื่องแล้วนะคะ พอชิมรสได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมป่า แครอทลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ผักกาดขาวลงไปคลุกให้เข้ากันอีกรอบค่ะ นี่ค่ะทุกคน ผสมเสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ทำไมสูตรป้าอ้นทำไมแห้ง หรือว่าใส่แป้ง เยอะเกินไป เดี๋ยวเรามาจับใส่กระปุกแล้วเรามาลุ้นกันตอนที่เขาเป็นแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เปิดฝาออกมาหอมชุย หอมกระเทียมนะคะ เราว่าหอมคนไม่ชอบเขาจะว่าเหม็นนะคะ ผ่านไปสองวันนะคะทุกคน เนี่ยคนคนแป๊บหนึ่งอืม น้ำยายไหล เดี๋ยวเรามาชิมรสด้วยกันนะคะ นี่ตักออกมานะ จึ๊บ มาค่ะทุกคน ครั้งแรกกิมจิเกาหลี กิมจิก็เกาหลีไหม ผักดองเกาหลีค่ะ กิมจิ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสด้วยกัน เริ่มต้นด้วยผักกาด อืม เขาเปรี้ยวพอดีนะคะ เผ็ดพอดีค่ะ แอบใส่พริกผงลงไปนิดนึงด้วยนะคะ อืม จะออกหวานนิดๆ มีความเปรี้ยวของ ของอะไรนะ มีความเปรี้ยวของแอปเปิ้ลค่ะ อืม อร่อย ตักมาซะเยอะเชียวนะคะ เพราะว่า ของดองกินเยอะไม่ดีค่ะ อืม มีสามชั้นด้วยนะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็หวานพอดีนะคะ อืม ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะใส่ น้ำปลาเพิ่มอีกสักหนึ่งช้อน อืม อร่อยค่ะ ใครที่ชอบกินกระเทียมดองเนาะ กระเทียมป่าดอง ต้องลองทำนะคะ เขมรกินข้าวกับตะเกียบไม่เป็นนะ อืม ทุกคนจ้า อร่อยจริงๆค่ะ นี่กระเทียมเน้นๆ อื้อหือ หมูสามชั้นหนังเหนียวค่ะ เหนียวกว่าป้าด้วย อืม เอาหนังออก ลองใส่หมูสามชั้นไปในกิมจิ อืม อร่อย อ่ะ เขมรกินทั้งทั้งส้อมทั้งตะเกียบ มั่วไปหมดแล้วนะ แครอทล้วนๆค่ะ ตะเกียบก็มีแต่พริกนะ อืม แครอทก็กรอบมาก มีความรู้สึกว่าน้ำซอสเขาเยอะ สามารถใส่ ใส่ผักเพิ่มลงลงไปได้อีกเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะซื้อผักกาดขาวให้เยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้กระเทียมป่า อืม คือเห็นในซอสนะคะ อืม กระเทียมป่า ที่พูดเนี่ยคือ กล้องอยู่ไกลไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมที่ป้าอ้นคีบนะเพราะมันแดงนะ เพราะว่าจะมีทั้งผักกาดขาว แครอทแล้วก็ กระเทียมป่าค่ะ อืม ตอนแรกว่าไม่เผ็ด น้ำมูกไหลจนได้เลยนะ เผ็ดแบบซึมๆหมดแล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือซอสอะ อร่อยจริงค่ะ ป้าอ้นแนะนำ แล้วก็ทำไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ แล้วกระเทียมป่าที่ป้าอ้นใช้นะคะ เป็นต้นอ่อน ไม่เหนียวด้วยค่ะ เข้ากันเข้ากัน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีเติมอีกนะคะทุกคน อร่อยเพราะว่าหมูยังอยู่